คือพี่รู้ไหมต้นไม้ของพี่อ่ะ
ใช่เนี่ยต้นไม้ของพี่
ใช่ คือถ้าพี่ให้โดบอกว่าต้นไม้พี่อ่ะผมก็อาจจะมาถูกละ บอกสะพานหลังโรงเรียน
อือหือ
แล้วผมวิ่งมาจากนู่นอ่ะ
ให้ตายเถอะ
ผมไม่กล้ามาแถวนี้พี่วันนั้นผมพาน้องปีหนึ่งบ้านผมตกลงไปในน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเธอไอเด็กพวกนี้แป๊บนึง ฮะ หมายถึงยังไงอ่ะ
คือมันขี่ไม้กวาดมาแล้วเลยตกอะไรไม่รู้ป้องป้องป้องเนี่ยลงไปในน้ำน่ะ
อ่ะฮะ อ๋อมิติมันเยอะ
ใช่แบบผม ไม่ค่อยกล้าขี่ไม้กวาดมาฝั่งนี้เลย เนี่ยผมไปดูผมนึกว่าพี่อยู่ตรงนู้น
อือฮึ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
มี มันจะมีอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะ
มีอะไร
เหมือน แท่นอะไรไม่รู้อ่ะเห็นเขานั่งจูจีนอยู่
อ๋อหลุมศพปะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
หลุมศพหรือเปล่า น่าจะหลุมศพนะ
ทำไรอ่ะ
นั่งเล่นนั่งไม้
แล้วคือทำไมไม่ให้บอกตาแก่อะเป็นไรอ่ะ
หึ ก็บอกไปสิแกล้งเขาเล่น
แป๊บนะจักที่บ้านผมเห่าสักครู่
หึ ฉันบอกพี่ชายพวกเธอไปแล้วว่าอยู่ตรงไหน แต่ฉันบอกว่าแค่ต้นไม้อะ
พี่ชาลอต
หึ
พี่ลูกแก้วอยู่ไหมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ผมจะถามอะไรพี่สักอย่างหนึ่ง
เอาแป๊บนึง